วราพรในฝรั่งเศสสวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสุภูสุคนเด้อจ้า มาค่ะพี่น้องขา มื้อนี้ผู้ใดคิดเมนูบ่ออก มาทำข้าวผัด กุ้ง ใส่ไข่กันค่ะทุกคน ข้าวผัดกุ้ง แบบง่ายๆค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวมาเฮ็ดนำกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ส่วนผักตรงนี้ ก็จะเป็นเอาไว้กิน เอาไว้แต่งด้านข้างนะทุกคนนะ นี่เวลาพ่อนก็เตรียมใบนี่ก็จะใช้กุ้งนี้แหละ ผัดวันนี้กุ้งตัวเล็กๆ เราไม่มีกุ้งใหญ่ค่ะ เดี๋ยวไปเฮ็ดนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะทุกคน ข้าวผัดเป็นอะไรที่ทำง่าย ถ้าคิดไม่ออกว่าจะกินกินอะไรวันนี้ก็ถ้ามีข้าวเปล่า เราก็แค่เอามาผัดกิน ใครมีอะไรก็ใส่ลงไป ค่ะทุกคน ก่อนอื่นตั้งกระทะแล้ว เขาก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงไปนะ ก็ ข้าวผัด ในยุครุ่นก่อนๆก็จะใส่กระเทียม เพื่อที่ มันจะได้หอมค่ะทุกคน ผัดกระเทียมให้หอม แล้วก็ใส่ข้าวลงไป เอาข้าวลงไปผัดค่ะ พอผัดข้าวแล้วก็ใส่ซอสลงไป เติมน้ำตาลลงไปด้วย แล้วก็ใส่น้ำปลาไปนิดนึง ค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะน้ำปลาทุกคนเดี๋ยวมันจะเค็มค่ะ พอผัดเข่าสุกแล้วก็ เอาไข่ลงไปทอดค่ะ ข้างในนี้ แล้วก็ ทำให้มันแตกค่ะทุกคน อย่างนี้นะ ไข่ก็จะสุกประมาณนี้ ทีนี้ก็เอาข้าวกลบไข่ลงไปค่ะทุกคน อย่างนี้นะ ผัดลงไปค่ะ นี่ค่ะ กุ้งนี่สุกแล้วก็ใส่ลงไปเลย เราก็ใส่พร้อม อันนี้ลงไปเลยค่ะ ทีนี้ก็ผัดนะ นี่ค่ะ ผัดให้มันเข้ากันนะทุกคน นี่ค่ะ พอผัดเสร็จแล้วก็ ลองชิมดูรสชาติว่าโอเคไหมนะ รสชาติโอเคแล้วก็เป็นว่าอันสุกแล้วค่ะทุกคนก็คือ ทีนี้ก็จัดใส่จานเสิร์ฟค่ะ ข้าวผัด นี่ค่ะ จานใหญ่ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน เราก็จะมีต้นหอมนะ นี่ค่ะ แต่งจานนิดหน่อยก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว ก็เป็นอันว่า ข้าวผัดกุ้ง เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนใส่แตงใส่มะเขือ ก็มี พริกน้ำปลาด้วยค่ะ เป็นกับข้าวที่ง่ายๆ เราไม่รู้จะกินอะไร เราก็เอาข้าวมาผัด มีมีไข่มีเนื้อมีอะไรเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะทุกคน นั่นเลยจ้าพี่น้องคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้า เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ